จึง แม้ใครงานชอบควายดอน ทั้งหลายก็เลี้ยงควายดำ แม้ใครงานชอบควายดอน ทั้งหลายคนเลี้ยงควายดำ ก่อนเลี้ยงควายต้องเป็นคนที่ใจรักสัตว์ ลักขโมยก็ผิดกฎหมาย รักเมียเขาใจเราเศร้ามาก เจอไม่รักเมียผมบ้างเลย การไม่ใจไว้กับคนอื่นโดยเฉพาะผู้สาวสำน้อย เขาว่าเราเป็นเจ้าลามกหาว่าเจ้าไม่ชวนสวนเจ้า ไม่ไปชอบคนแก่เหมือนกันกินอ่านกินลูกเมียชาวบ้าน
เดี๋ยวเอาเพลงเอาแค่นี้ก่อน ครับดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อาระงมยังเจอเชียงกงอุดร 2 มิถุนา 2566 เมื่อวานไม่ถูกเลขไม่ถูกหวยนะครับ นี่ก็ใช้ชีวิตต่อไป วันนี้เราจะมาแนะนำหรือว่านำเสนอ นี่ครับเพลา ฟูโซ่ เดี๋ยวนะฝนตกจับร่มอยู่ไม่ถนัด ฟูโซ่จะเป็น5 ตันหรือ6 ตันนี่แหละครับ ก็เทียบกับพวกตระกูลกระเทยนะครับเนี่ย ก็คือ อันนี้เขาส่งมาจากปากพนังนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ ทางภาคใต้ ก็คือ เขาหามาหลายที่ครับ คือแต่ของเราก็ไม่มีแบบตรงรุ่นหรอกครับเนี่ยไอ้เพลาเฟ้นเนี่ยพิสดารเนี่ยแปลกประหลาดเนี่ย ไอ้ฟูโซนดอกจอกระเบิดดอกจอกละเอียดยิบเลยครับร่องเพลาข้าง41ร่องนะครับ เนี่ย เขาให้กันช่วยหามาเสนอมาให้ผมดูหลาย หลายคนแล้วล่ะทีนี้ก็เลยเจ้าของเขามาชนผมเอง ก็เลยว่าอ๋องานเดียวกัน คือเรามีแบบตรงรุ่นหรอครับ นี่ แล้วเมื่อเขาหาที่ รังสิต ที่เขานำเข้ามันยังไม่มี เราก็เลย นำเสนอเส้นนี้ครับนิสสันยูดีเนี่ยนี่ เบรกลม ของเขามันเป็นหม้อลมยึดอยู่ข้างหน้า ก็คืออยู่ทางนี้ ทางท้ายของเราอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็คือเขาก็ไม่เกี่ยงขอให้มันใส่กันได้ ทีนี้ ให้เขาส่งดุมมาด้วยแต่เขาลือกระจายไปแล้วครับ คือเราคะเนเนี่ย ว่ามัน จาก ขอบตัวนี้ มาหาทางนี้ เราคะเนว่ามันจะ ถึง1.70 เมตรนะครับ1.70 เมตร บวกลบไม่เกิน2 เซน1.72 เมตรหรือว่า1.68 เมตรนะครับ ก็คือ กระบะของเขาบรรทุก กระบะกว้าง2.20 เมตร ซึ่งของเราที่มีเนี่ย ที่จะทดแทนกันเนี่ยที่เรานำเสนอทดแทนกันเนี่ยของเราวัด ตัวนี้ มาหาตัวนี้จะเมตร 84นะครับ เมตร 84แล้วก็บวก50เซน เป็นอย่างน้อยเนี่ย ก็คือระยะของกระทะสองฝั่งข้างละ25เป็น50ก็คือมันจะตกถึง2เมตร30นะครับซึ่งมันจะโผล่มาข้างละ2เมตร34 2เมตร35เนี่ย ข้างละ6หรือ7เซน เขาก็ว่าเขารับได้ครับเนี่ย บอกมันนี่มีของ นะ ก็คือ ตัวนี้เขาก็เลยขอให้เรา จับซองให้ด้วย เดี๋ยวนี้ให้เขาวัดมา ว่าซองขนาดไหน คือเจ้าของรถกับที่อู่อยู่คนละที่กันนะครับก็เข้าใจเขาอยู่เขาเลยไม่ชัวร์ว่ามันตำแหน่งขนาดไหนเขาก็อุตส่าห์ยกเพลาทั้งเส้นนะ ใช้ขนส่งมาที่เรานะครับมาลงที่กรุงเทพรองเมืองแล้วก็ต่อที่ รองเมืองมาหาเราที่อุดร เพื่อให้เรารู้ตำแหน่งไงสะดือ ซึ่งมัน39นิ้วหรือว่า99เซนนะครับนะ แต่หน้าแหนบกว้างเท่าไหร่เราไม่ถามครับว่าเราวัดตัวนี้เราก็รู้แล้วน่าจะเป็นแหนบ7เซนนะครับวิ่งหน้า6ตันเนี่ย แล้วเขาไม่ติดดุมมาให้เรานะครับแต่เราใช้คันเนเอาเนี่ยว่ามันเมตร 70นะครับ ก็เลย เราจะส่งแบบ ไม่มีเต้ายึดแหนบให้ เขาว่ากลัวช่างเขา จะไม่ชัวร์ คือช่างเขาจะเก่งอยู่แล้วครับแต่ว่าเพื่อความสบายใจเขาก็เลยส่งมาให้เราดูแล้วให้เราจับ center ตัวนี้นะครับ ก็คือแต่ละอู่ก็ต่างคนต่างมีความสามารถกันนั่นแหละครับแต่ก็เพื่อความสบายใจ นะครับเขาก็ยอมเสียค่าส่ง ทางเขาส่งมาเขาก็ออกทางเรารับของแล้วก็ออกทางนี้ของเราแล้วค่อยคุยกันนะครับนี่ ก็คือ จะให้ดูแบบนี้ นี่มันก็จะดูใหญ่บึกบึนขึ้นมาแข็งแรงทนทาน ในพอเบรกใหญ่นะครับรุ่นใหม่ส่วนมากจะเป็นเบรกลมแล้วนะ เนี่ยสามารถใส่ บ่อลม2ชั้นดึงเบรกมือได้ เนี่ย อันนี้ให้ดู sample เดี๋ยวมันเสร็จ เป็นเส้นจริงๆเราถึงจะมาให้ดู อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราให้ฟังว่าเขาส่งมาจากใต้นะครับนี่ ก็คือ สำหรับท่านที่ให้ความไว้ใจเรานะครับก็จะทำกันให้ขนาดนี้นะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนครับ ครับ กับดีครับ